โจยเราเปลี่ยนใจรับประทานของสุมามาน สุมามานจ๋า แม่ยังใจ ก่อนเธอจะคิด รักใคร และอย่าให้คนใจ เขาเกิด เธอรู้ไหมเล่า องค์จอมราช
ยังไงล่ะพี่คะ
เขาตกไปเป็นทาสรักเธอ ดีใจจังเลยเจออีกแล้วนะมักกะจี เจริญสุขแหมมารยาทดีซะด้วย
องค์พระบรม เขาชมฉัน
ไม่ต้องเขิน เขาพูดความจริง
คิดจำมาหมาย มามัน ฟังคำรำพันแทบเพ้อ เจ้ากษัตริย์ ฉันสับสน เสมือนต้องละเมอ
เจอสู่มาอีกครั้งดีใจจังเลยนะเป็นเรื่องบังเอิญซะเหลือเกินที่มาเจอกันในวันนี้ พอเถอะ ฟังตั้งแต่ฉากตะกี้นี้แล้ว สุมาจ๊ะ
เพคะ
จะเดินทางไปทางไหน ผมครับรางวัลน้ำใจนะ
ขอบคุณค่ะ
แต่เช้าเลยสุมาจะไปไหนจ๊ะ
สุมามานเนี่ยกำลังจะเดินทางกลับบ้านไปหาพ่อเพคะ
จะกลับบ้านไปหาท่านนะ
เพคะ
ไม่เห็นมีข้าวของติดไม้ติดมือไปฝากท่านน้าเลยสักนิด
พอดีว่าสุมามานเนี่ยจะแวะที่ตลาดข้างหน้าเพคะพระองค์ท่าน
เดี๋ยวจะไปตลาดหัวรถไปซื้อเห็ด
แม่ค้าขายเห็ดเหรอ
ขายเห็ดอยู่ตลาดหัวรถไปซื้อนะคะร้านตุ๊กตาเห็ดสดสดสดเห็ดไม่มีเหม็นไม่มีเน่าแต่หนอนขึ้น
ร้านนี้ทุกอย่างสดหมดยกเว้นแม่ค้าคนเดียว
แม่ค้าโอ้ แม่ค้านี่นะสดยิ่งกว่าเห็ดอีก
เอางี้ดีกว่า
หรือจะเอา
ใจถึงซะด้วย เอาอย่างนี้ดีกว่าจะกลับบ้านดอกไม้ในอุทยานหลวงเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด สุมานชอบอะไรจ๊ะเดี๋ยวฉันจะไปเด็ดมาให้
สุมามานเนี่ย อะไรพี่
บอกไปเลย บอกไปเลย
บอกว่า
ดอกรักดอกกุหลาบเวอร์ไม่เอาแล้ว มันคือ
เอาอะไรอะพี่เอาดอกอะไร
ดอกกระทกลก
ว้าวมันมีที่ไหนแล้ว
เอามันกับดอกกระทกลก เห็นกับอกพังไม่เคยเห็น
ไม่เอาหรอกมันไม่สวย
เหลืองอลามเชียว
โซมาแหละชอบดอกกุหลาบเพคะ
ผิดจากฉันเลยฉันน่ะชอบดอกรักสุมานจ้า เอางี้ดีกว่าสุมาน
เพคะ
เดี๋ยวฉันจะไปเด็ดดอกไม้มาให้นะแต่สุมานจำเอาไว้นะจ๊ะหญิงใดรับดอกไม้จากมือชายแสดงว่าหญิงคนนั้นรับรักจากชายแล้วนะจ๊ะ
เพคะ มักกะจีกลับบ้านเถอะพี่
สุมามาจ้าสุมามาจ้า ไปซะแล้วไม่เป็นไรวันนี้บอกไม่ได้ไม่เป็นไร ต้องรีบไปท้องพระโรงเพื่อดูการเปิดใบพินัยกรรมจะดีกว่า